ถึงไหนแล้วนะครับเมื่อกี้นี้
เลสลด
ก็อย่างที่ผมบอกครับ
เก็บเลยเก็บเลยพี่
70 เอ๋อถ้าเขาจะตีนะถ้าเขาเลือกที่จะสู้ ผมอยากเล่น70 เอ๋อ แล้วใครชนะ รถ5 คัน เงิน50 ล้าน แต่ ห้ามหนีด้วย สู้แบบ ต้องสู้อ่ะห้ามหนี
มากไปค่ะ
ถ้าเล่นผมไหวแค่ประมาณ50 ใบครับ
คุณกลัวแพ้ผมเหรอครับคุณชนะผมได้นี่กลัวทำไมอ่ะ
แต่คน
ผมก็ไม่ได้มีอะไรเลยครับไม่มีอะไรเลยตอนนี้
เราก็ไม่มีอะไรเหมือนกันค่ะ
งั้น20 ล้านครับจบเรื่อง
15ได้ไหมฮะ
ไอ้โบ้เขาบอก15 ล้านอะ
ต้องการ20ครับ
คุยกับน้องผมเลยครับ คุยกับน้องผมสองคนเลย
15 48 1 คัน
15พร้อมสัญญา สัญญาแบบห้ามยุ่งเกี่ยวกัน 2-3 เดือน คุณห้าม
เดี๋ยวกูพูดให้ไม่ต้องห่วง ตอนนี้คุณไหวเท่าไหร่ครับ15
ถ้าตอนจบอะเอาเยอะขนาดนั้นเราไม่เล่นอะ
ก็ผมขอสัก6 ล้านได้ไหมครับ
ถ้าจะจบตอนนี้20 ล้านแต่ถ้าไม่จบ20 ล้านนี้ก็เจอกันในไฟครับ70 50 ล้าน
ถ้าตอนตี
ถ้าไม่อยากเล่น
ตีพรุ่งนี้ได้ไหมครับหรือว่าต้องนัดวัน
พรุ่งนี้แหละครับไม่มีเวลาครับผมจะเอาตอนนี้เลยด้วยหลังออกไปจากเนี้ยผมเอาเลย
พี่ ผมว่าเก็บไว้ที่พวกผมดีกว่าพี่เดี๋ยวค่อยคุยกันพี่ใช่ครับพี่
ไม่ไหวยุบแก๊งครับ
เอาไว้ที่ผมก่อนเอาไว้ที่ผมก่อนพี่
ถ้าไหวก็ใส่มาเลยครับผมก็พร้อมเหมือนกันที่จะใส่คุณแบบเต็มระบบ
คือวันนี้มันรอมานานแล้ว
ไม่ไหว20 ล้านแล้วถ้าคุณพร้อมก็ค่อยมาตีใหม่อีกรอบก็ได้นะครับ จะจบไปตอนนี้20 ล้านหรือจะปล่อยตีกันอย่างที่ผมบอกถ้า40 ล้านผมไม่เล่นไอ้40ไม่เล่นครับปัญญาอ่อนเด็กตีกันครับ ผมไม่ใช่เด็กละ
งั้นซาเวจอยากได้ประมาณไหนครับ
40ครับ
ไร้สาระ
ซาเวท40บอลไหนได้นะ
70ครับ
บอล80ซาเวท40
40ได้งั้นเงินงั้น40ก็ได้ครับแต่ว่าเงินเดิมพันตอนจบ70 ล้านครับรถ5 คันผมอยากได้แบบเนี้ยหนักๆอ่ะ ได้มีไฟหน่อย ไม่ครับ หรือไม่ก็เอาเงินแค่50 ล้านจบโล5 คน ต้องเป็นปืนบวก5บวกต้องเป็นอาวุธหลักอ่ะเอาไหมมึงจะเอาปะ
บอลครับเกรงใจสถานที่ด้วยครับบอล
ครับพี่ขอโทษนะครับ ลุกคุยเลย ผมไม่ค่อยอยากคุยเท่าไหร่
เชิญครับค่อยคุยครับ
ลุกคุยเลยพี่ไม่คุยแล้ว
น่ากลัวชิบหายเลยแบบเขา กูก็กลัวเหมือนกันพี่
ซาเวทต้องการเล่นเท่าไหร่นะครับ
มันเอาเป็น 50 เออกับเงิน50เงินสัก15 ล้านไหมครับ
น้อยไปครับ15 ล้าน
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
พี่ปอน20พี่ปอน
50 ล้าน
50ประมาณ20 ล้าน
ใช่
แก๊งเขาก็สดอยู่นี่ครับ
คืองี้
TC ก็น่าจะเห็นแววเลยเรียกมาชิงเก้าอี้เลยเนี่ยก็น่าจะรู้นะว่าเขาก็สดพอตัว
คืองี้ครับบอลอันนี้อธิบายก่อนนะครับ
มันคือเรื่องอะไรอะที่แบบที่คุณจะมาเนี่ยเรียก15 ล้านอะ
ก็เห็นแก๊งคุณบอกว่า แก๊งผมไปถามไม่ใช่ว่าพร้อมเมื่อไหร่ครับแค่ถามนะผมไม่ได้คิดว่าจะตี แล้วก็บอกว่ารอมาเปิดอยู่ก็เนี่ยจัดให้ครับ แล้วก็อีกก่อนหน้านี้ตอนที่ผมเป็นประชาชนก็ ผมไม่ได้สนใจหรอก
ผมยังไม่รู้นะที่แบบแก๊งผมไปพูดอย่างนั้นอะ ขอดูหลักฐานหน่อยได้ไหม
มีหลักฐานเมื่อส่งไปเลย
เมื่อส่ง
ไม่หลักฐานผม
คืองี้ฟังในกรณี TC ก่อนนะครับ คือทาง TC เนี่ยอย่างที่บอกครับเราจะหาข้อเสนอตรงกลางให้มากที่สุด ซึ่งอยากให้ทุกคนได้เล่นสนุกครับ ไม่อยากให้เล่นถึงตายนะอันนี้บอกก่อน
547 547 20 ล้านผมจบให้เลยพี่ผมก็ไม่อยากคุยมา
ห้าอะไรนะ
547 20 ล้านครับ ผมบอก
คือถ้าจ่ายตอนนี้จะไม่เล่นเลย20 ล้านถูกต้องไหม
ก็คือจบก็จบครับแค่นั้น จบแล้วผม
จริงๆอ่ะคือผมประเมินจากหลายอย่าง
ร่างสัญญาเลยว่าไดมอนด์เฮดกับซาเวจจะไม่มีการยุ่งเกี่ยวกัน3 เดือนผมจะไม่แตะแน่นอนครับ จนกว่าเขาจะพร้อมจริงๆมาล้วงกระเป๋าคืนได้เลยครับ ไม่ครับผมอยู่ให้คุณล้วงอยู่แล้วผมไม่ไปไหนหรอก
คืออย่างแรกอ่ะ ที่ผมประเมินอ่ะเรื่องมันแค่ ผมรอ ก็แค่ฝั่งซาเวจบอกว่าก็รอมาตีอยู่
งั้นแถมเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับอีกเรื่องนึงก็คือตอนที่ผมเป็นประชาชนก่อนจะเข้า7 เยียเนี่ยผมก็ตีกับเขาอยู่แล้วยังไม่จบเลยนะ เรื่องตอนนั้นอ่ะเรายังไม่ได้จบเรื่องกันเลยครับ ผมตีเขาตอนเป็นประชาชนเขาก็ลุมผมคนเดียวแล้วก็ตีน้องผมด้วยครับน้องผมไม่เกี่ยวอ่ะ แต่คือน้องผมยกมือมันก็ยังตีเลยครับ และเรื่องตอนที่ผมเป็นประชาชนเนี่ยผมไปเข้า7 เยีย ก็คือเรายังไม่ได้เคลียร์เลยครับเรื่องส่วนตัวของเราอ่ะ ถูกไหมครับ คุณเชียร์ผมหรือยัง
ทางฝั่งเจ้าตัวอยู่ไหมครับ
เจ้าตัวก็ทั้งแก๊งนี่แหละครับ
ที่เคยไปกระทืบเขา
อยู่ครับหูฟังสมเสียมพูอ่ะก็กระทืบน้องผมอยู่นี่
ไอบอลซัมเมอร์เจอหลักฐานแล้ว
หลักฐานเมื่อกี้ก็มีครับแล้วกระทืบแบบกระทืบจริงหรือเปล่า
ให้ลงทวิตเลยไหมครับ
ลงเลยลงไปเลยเขาดู
ลงเลยครับ TC ดูด้วยลงเลยครับ
นี่ครับเนี่ย
จ่ายก็จบไหมครับ เรื่องง่ายๆอย่าง
ว้าว
ที่มันเหมือนประโยคคำถามนะ
มันคำถามมากกว่ามั้ง
ใช่ครับ
คำถามละครับให้ผม
เหมือนไม่ได้จะหาเรื่องนะครับเนี่ย
ลองให้ผมไปพูดกับสักแก๊งแก๊งหนึ่งเนี่ยใหญ่ๆว่าเอ้ยเมื่อไหร่มึงจะมาเปิดกูว่าอย่างเงี้ยผมจะโดนตีนป่ะครับคิดว่าเขาจะอ้อยคำถามไอ้หนุ่มอย่างนี้เหรอครับ ตลกไหมครับ
มันแบบพี่น้องคุยกันอะ
เอาทุ่งไอเอาดอกลาเวนเดอร์ไหมครับ ไปแขวนคอ
ไม่เอา
ไร้สาระครับ
เฮ้ยนี่แก๊งมาเฟียนะเว้ย
ถ้ามาเล่นติ๊งตองอย่างนี้ยุบแก๊งแล้วไปทำอย่างอื่นครับไปไกลส้นตีนไป
เตือนครั้งที่หนึ่งนะครับ อย่าบัฟกันนั่นนะครับ
ครับพี่
คุย
โทษนะครับ
อย่างบอลอะบ้าแต่บอลอะคุยได้นั่นได้อยู่ครับแต่ว่าคนอื่นที่แบบบัฟเข้ามาแบบเข้ามาระวังด้วยนะครับเตือนครั้งที่หนึ่งนะครับ อยากการเจรจาอยากให้เป็นไปด้วย การเจรจาครับ อย่าเพิ่งบัฟกันเนาะเดี๋ยวไปเล่นใน story ดีกว่านะครับใจเย็นนะ
20 ล้านเรื่องจบครับง่ายๆ แล้วผมก็จะไม่แตะคุณเลย3 เดือนผมว่า 3 เดือน
มันเหมือนเป็น feel แบบพี่น้องคุยกันมากกว่านะผมว่า
พี่น้องอะไรครับก็และเรื่องเอางี้ไอ้เรื่องนี้มองว่าเป็นพี่น้องและอีกเรื่องล่ะที่ผมว่าไปอะ ที่น้องผมแบบมันไม่เกี่ยวแล้วมันโดนกระทืบเนี่ยยืนอยู่ตรงเนี้ย ตอนที่ผมเป็นประชาชนและผมไปมี story ส่วนตัวกับแก๊งพวกคุณนะ เรื่องผมก็ยังไม่เคลียร์นะคือคุณกับผมก็ยังไม่ได้จบกันถูกไหม ผมก็ยังแค้นพวกคุณอยู่ก็ตอนที่ผมเป็นประชาชนนะครับ แล้วเราก็ตีกันนะครับคุณตีกับผมนี่จำไม่ได้เหรอครับหรือแกล้งลืม คุณตีกับผมแบบทั้งที่ผมเป็นประชาชนเนี่ย เอาผมไปขังในบ้านบ้างอะไรบ้างบัฟผมสารพัดตอนที่ขังผมไว้ในบ้าน ลืมไปแล้วเหรอครับ
คุณมาเปิดพวกผมก่อนไม่ใช่เหรอครับ
อ้าวแล้วมันจบหรือยังครับเรื่อง
จะโยงมาหา
มันยามมันนาม7 เยียไม่ใช่เหรอครับอันนั้น
ตอนที่คุณบอกว่าคุณ มาแทงพวกผมนานๆ7 เยียไม่ใช่หรอตอนคุณดีเลย์คุณก็บอกอยู่นี่
ไม่ครับตอนนั้นผมจะเล่าให้ฟังนะอันนี้ถามลุงก็ได้ลุงก็ไปด้วยผมไปคุยกับหัวหน้าแก๊งคุณมาแล้วผมก็บอกคุณว่าถอดสูตร
อยู่ไหมหน่อย
ครับ ก็ตามนั้นแหละ20 ล้านผมจะรอครับถ้าไม่ให้ก็
ซัมเมอร์ไปรีโหลดไป
เอากันเลยครับใส่กันเลย70 50 ล้าน
ลองปรึกษากันก่อนไหมครับแก๊งซาเวต
บอลพี่ขอคุยกับบอลนิดนึงนะครับแก๊งบอลออกมาเลยครับไม่ได้
ครับ ตรงไหนครับ ครับพี่
ฟังก่อน
พี่สอบถามหน่อยคืออย่างงี้พี่รู้แล้วมึงอยากตีแน่ถูกไหม
พี่ฟังผมนะหลายเรื่อง
เข้าใจ
ผมเป็นประชาชนผมก็โดน
พี่ปล่อยแน่เอางี้พี่บอกงี้พี่ปล่อยให้เล่นแน่อันนี้บอกก่อนนะพี่เรื่องเนี้ยสุดท้ายแล้วอ่ะถ้าพี่ให้เลี่ยงไงมันก็เป็นไฟอยู่ดีเว้ยพี่จะให้เคลียร์แผลแน่แผลเนี้ย
ตอนที่เขาซ้อนหลังเราเลย
จะให้ตีกันให้สนามไปเลยแต่ปัญหาคือพี่อยากให้เรา แบบว่าเล่นเอาสนุกตีก่อนเล่นกันเอาตายได้ไหมอ่ะอันนี้พี่ขอนะแต่พี่แบบแล้วแต่บอลนะคือ พี่อ่ะจะปล่อยในราคาที่50 50ใบเงินเดิมพัน20 ล้าน บอลว่าน่าโอเคไหมถ้าบอลโอเคพี่ว่าเรื่องนี้พี่ปล่อยแล้วพี่ฟันให้เล่นได้เลย
50ใบเงินเดิมพันเท่าไหร่นะพี่
20 ล้าน
20 ล้านแต่ว่า50ใบเงินเดิมพัน20 ล้าน30 ล้านได้ไหม
คือรวมๆมูลค่าน่ะ story เนี้ยให้พี่ตีประเมินคร่าวๆนะ ฝ่ายที่แพ้น่าจะเสียอยู่ราวๆประมาณ40 ล้านบวกๆเพราะว่าค่าบัตรประกันกับเงินเดิมพันเนี่ย32 ล้านแล้วครับ พี่ไม่สามารถปล่อยให้เสียหายขนาดนั้นได้ครับเพราะว่าพี่ก็อยากให้ทั้งสองแก๊งเติบโตไปอย่างที่พี่บอกว่าสองแก๊งนี้มีโอกาสเติบโตไปมากกว่านี้ พี่ก็เลยอยากให้ทั้งสองแก๊งนี้ตีกันเอาสนุกเราก็จบนี้ก็คือจบกัน คือ
40ใบผมเอา40ใบก็ได้ครับแต่ว่าเงินเดิมพันต้องเป็น40 ล้าน ว้าว
เยอะไปครับบอล
สัก30อะพี่ได้ไหมครับ
คืออย่างนี้
30 ได้ไหมครับพี่
พี่พูดอย่างนี้ดีกว่าถ้าบอลจะยืนกลางว่าจะเอา40อันนี้พี่จะให้ยืนคุยเขาต่อได้ นึกออกไหมครับแต่ในกรณีเดียวกันถ้าสมมติว่าบอลมีแก๊งอื่นที่ตีบอลแล้วเขายืนกลางแบบนี้มั่งพี่ก็จะยืนให้บอลเถียงนี้เหมือนกันนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วพี่เข้าใจนะว่าคนได้เปรียบได้ผลประโยชน์มากกว่าดังนั้นพี่ก็เลยบอกว่าอยากให้ทุกคนมองเป็นเกมกีฬาอย่างหนึ่งไงให้
ถ้าผมเป็นเขา ผมจะจ่าย20 ล้านครับ ต่อให้ผมจะโดนแก๊งอะไรมาทำ พี่ก็รอดูวันที่ผมโดนบ้างดีกว่า แล้วพี่ก็รอดูว่าการตัดสินใจอ่ะของคนที่โตแล้วอ่ะไม่ใช่ว่าจะ
ครับพี่เข้าใจ
รีหลอดรีหลอดไป
เอาแต่ชนะครับผมก็แค่ยอมและจ่ายตังค์แค่นั้นเองมันจะยากอะไรครับ
จริง เข้าใจพี่เข้าใจบอลอยู่แล้วเว้ยบอลก็รู้ว่าพี่เข้าใจบอลถูกไหม
ถูกไหมพี่ ผมใจถึงนะผมไม่ได้กลัวแพ้ครับแต่ผมแค่ไม่อยากแพ้เขาแค่นั้นเอง
พี่เข้าใจ พี่เข้าใจพี่เข้าใจ อันนี้พี่ที่ดึงมาถามเนี่ยพี่จะถามในเงื่อนไขที่ว่าถ้าพี่ปล่อยให้เล่นใน50ใบ20 ล้านเนี่ยบอลคิดว่าไงเพราะมัน1-1ด้วยนะมันน่าจะแบบ น่าจะมีร่วม2 อาทิตย์อยู่นะสำหรับพี่อ่ะ นี่พี่ให้บอลตัดสินใจนะ
เอาเป็นอย่างนี้ไหม 40 ใบ40ใบพี่แต่เป็น25
ครับ
ล้าน
นั้นลองเสนอเขาดูถ้าบอลชอบราคานี้เดี๋ยวพี่เสนอให้
แล้วผมขออีกอย่างหนึ่ง
ว่าไง
40ใบ40ใบ20 ล้านก็ได้เอาที่ผมลดให้40ใบ20 ล้านพอตามที่บอกต่ำกว่าที่บอกแต่ผมขอข้อเสนออย่างหนึ่งก็คือ
เอา ว่าไง
ไม่ยืมมือคนอื่น ถ้าเอาทรัพยากรแก๊งอื่นมาผมไม่ค่อยชอบ
ไม่ยืมมือคนอื่น แต่พี่จะลงในเงื่อนไขให้โอเคปะ
ได้ครับสู้ด้วยตัวสู้
ไอ้ที่คือห้ามยืมมือคนอื่นนี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนทรัพยากรรถทั้งหมดถูกต้องไหม
ใช่ครับผมก็จะไม่ยืมเหมือนกันครับ
โอเคครับ
เอาทรัพยากรตัวเองสู้เลยครับแบบนี้สนุกกว่าถ้าอยากเล่นสนุกจริงๆผมก็ยอมให้ได้ครับ
ตามนั้นครับ ได้เลยครับ ได้ครับ คุณบอลครับเดี๋ยวพี่เจรจาต่อให้
เอาตัวเองไม่รอดเลยพี่
ได้ครับพี่ ขอโทษเรื่องอารมณ์นะครับพี่ครับ
ไม่เป็นไรเอาเลยพี่เข้าใจคนเราคุยกันมีอารมณ์เข้าใจมาเลยครับนี่เลยมานี่เลยครับ
โนพี่โน
พี่เฉยรอจับเคสอุ้มรวยเลยเด็ก
มาเน่ไม่ใช้ทรัพยากรคนอื่น
นี่ก็ได้ตรงไหนก็ได้ยืนสักที่ยืนกันเป็นกลุ่มๆอ่ะยืนเลยครับ คือเงื่อนไขที่พี่ ที่ TC คิดว่าน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ ก็คือ story นี้เกิดขึ้นได้ครับ เหตุผลหลักที่อยากให้เกิดขึ้นคือ ทั้งสองแก๊งมีเรื่องบาดหมางกันมานานระยะเวลาหนึ่งครับ ดังนั้นต่อให้เราปล่อยเรื่องนี้ไปโดยที่บอกว่าเรื่องนี้ผมไม่เล่นสุดท้ายก็ต้องมีเรื่องอื่นมาอยู่ดีครับ ดังนั้น TC มองว่าเคสเนี้ยอยากให้ตีกันเพื่อ รักษาแผลครับ ตีกันแบบ ล้างแผลไปเลยอะนึกออกไหมครับ ดังนั้น TC ปล่อยให้เล่นในเงื่อนไข 40 ใบเงิน 20 ล้านซาเวตโอเคไหมครับ
ผมว่าเงินมันเยอะไปอะครับ
แล้วเราลองต่อเขาดูครับ อันนี้คือตอนแรกเราบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ พี่มองว่า เราต้องเข้าใจฝั่งเขาด้วยนะ ว่าเขาก็ลดให้แล้วนะครับ จาก 80 ใบหรือแท็ก 500 คันอะไรกับเขาต่อหน้านี้ อันนี้คือเงื่อนไขที่ พี่คิดว่าไม่เลวนะครับ แต่ถ้าต่อกันได้ก็ต่อแต่ ทางไดมอนด์เฮดของเงื่อนไขอีกเพิ่มอีกข้อหนึ่งครับ คือห้ามให้ซาเวตไปยืมมือคนอื่นในทุกกรณีเช่นรถ คนทรัพยากรทั้งหมด ห้ามไปยืมมือคนอื่นเด็ดขาด
แต่วันนี้ก็เช่นกันครับจะไม่ทำ
มันก็เช่นกันใช่อยู่ในเงื่อนไขเดียวกันครับ
เหลืองคุยไหมเหลือง
เรา พี่เลยถามว่าทีเนี้ยถ้าเราบอกว่าเยอะไปเนี่ยเราคิดว่าราคาไหนที่เราไหวแล้วลองคุยในประเทศดูครับ เพราะว่าเงื่อนไขเนี้ยพี่ถามถ้าพี่มองว่าไม่เลว
เหลือง
พี่อยากมองให้มันเป็นเกมกีฬานะครับพี่อยากมองให้มันเป็น story มันๆในเมืองต่อให้เราเล่นกันไปสุดท้าย เราก็อยู่ในเมืองนี้กันอยู่ดีอะเราต้องเจอกันอยู่ดีครับ
ผมเข้าใจครับ
ได้ไหม
ไหวเท่าไหร่ ลองพูด
15ครับ
15ได้รับเงื่อนไขที่ผมขอได้ไหมครับ ถ้าคุณสนุก
ถ้าได้สนุกนะหมายถึงว่าอันนี้บอกก่อนนะว่าเขาไม่ได้สนุกนี่ไม่เกี่ยวสัญญานะ
ถ้าเกิดคุณสู้กับพวกผมแบบ15 ล้าน40 ใบ แล้วเงื่อนไขตามที่สภาบอก ผมถ้าเกิดคุณรับเงื่อนไขผมได้ ผมไม่ย้ำอาวุธ ว่าไงครับ เอาแค่บัตรหาย ถ้าอยากสนุกจริงก็ไม่
ได้ครับ
ใคร ยอมรับเงื่อนไขถูกไหมครับ แล้วก็
ครับ
ผมขอเงื่อนไขได้ปะขอพรุ่งนี้ตีพรุ่งนี้ได้ไหม
ได้ครับ
พรุ่งนี้3 ทุ่มได้ไหมครับ
งั้นเอางี้นะครับเดี๋ยวพี่อย่างนี้ดีกว่า เอางี้พี่ก่อนพูดก่อนเอางี้เดี๋ยวพี่ประกาศว่าบอลโอเคใช่ไหม2 ทุ่ม
3 ทุ่มครับพี่หลังแบบประเทศลีกรอบนึงแล้วก็ตี
เอาเป็นนี้ดีกว่า
รีรอบดึกอ่ะ
เอาเป็นตั้งแต่นี้ดีกว่า 2 ทุ่มครึ่งดีกว่าครับ
2 ทุ่มครึ่งมัน airdrop มันจะหน่วงอะดีครับ
ก็หลัง airdrop แล้วก็ใส่กันเลยครับ
ไม่ airdrop มันเขาก็จะรีอีกทีครับ
เอางี้พี่สรุปให้เดี๋ยวเถียงกันนานเอาง่ายเราเอาหลัง airdrop ลูกสุดท้ายหมดแล้วหลังรีหลัง airdrop นึกออกปะ
หลังรีมันก็กว่าจะเข้ามาได้ครับยัดหน่อยมันต้องยัดเยอะหน่อย
ถ้านั้นก็ก่อน airdrop ไปเลยนั้นก็รีก่อน airdrop อะครับก็คือมันส่วนไหนจะรี6 โมงใช่ไหม6 โมงไม่ก็ทุ่มหนึ่งอะปกติถูกไหมเวลาปกติ
เอาตั้งแต่6 โมงเลยไหมครับพี่
นั้นพี่ว่าเรา6 โมงเลยก็ได้ครับ
6 โมงเลยก็ได้พี่
เอา6 โมงเลยนะเนาะ
ตีกันตั้งแต่
6 โมงโอเคนะโอเค
อันนั้นเอางี้ครับนะพี่ขอสรุปนะ มินจดนะ story นี้นะครับ จะเป็นการเล่นระหว่างดัมเบิลเฮดกับซาเวดด้วยเงื่อนไข 40 เอ๋อนะ ย้ำว่า 40 เอ๋อนะครับ
ครับ
ทางดัมเบิลเฮดบอกมาว่าจะไม่เล่นย้ำอาวุธนะครับ พี่นะครับพี่มองว่าซาเวดก็เช่นเดียวกันนะครับ ในกรณีที่บัตรอาวุธบัตรประกันอาวุธหายแล้วโดนอุ้มอีกครั้งหนึ่ง
บอกครับ
อยากให้บอกแล้วก็เช็คนะครับ ไม่มีการเหลี่ยมใส่กันเนาะ
ครับผม
พี่อยากให้มันเล่นให้สนุกนะครับ ย้ำว่าเล่นให้สนุก ส่วนจำนวนเงินรางวัลใครชนะ 15 ล้านนะครับ
ครับ
จำนวนวันไม่จะให้กำหนดไหมถามก่อน
ไม่ต้องก็ได้ครับจำนวนวัน
ก็ได้ครับแต่ขอ
ไปเรื่อยๆก็ได้
ถ้าเขาอยากสนุกเขาคงไม่หนีหรอกเพราะเราก็ไม่ได้ย้ำอาวุธอ่ะว่าแค่นี้ก็น่าจะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับไม่มีหมายเหตุคือ ทั้งสองแก๊งจะไม่มีการยืมมือคนอื่นมาช่วย ไม่ว่าจะเป็นรถคนทรัพยากรนะครับ ทั้งสองแก๊งเลย
ครับ
ผมถามนิดนึงได้ไหม
เชิญครับ
ถ้าสมมติว่ามีคนเข้าแก๊งระหว่าง story อย่างงี้คือ ถ้าไม่ได้มาจากแก๊งอื่นได้ใช่ไหมครับ
ตอนนี้คุยกันเองเลยครับว่าได้ไหม
ถ้าเป็นแบบไม่ได้เอามาจากแก๊งอื่นจริงๆอะครับ ถ้าเป็นแบบว่าคนที่แบบอยากเล่นด้วยหรือคนรู้จักที่แบบอาจจะเป็นแค่ประชาชน ผมไม่มีปัญหานะแต่ขออย่าเอารถเอาอะไรมาจากแก๊งอื่น ถ้าคุณอยากสนุก อาวุธพวกคุณก็ไม่ได้เสียหายถูกไหมผมก็ไม่ได้ย้ำผมแค่อยากรู้ดำรู้แดงของพวกคุณเฉย ก็คือ15 ล้าน40 เอ๋อไม่ยืมมือคนอื่น ทั้งสองฝ่ายไม่ย้ำอาวุธ จบใครมีบัตรถ้าคุณไม่มีบัตรขอพูดและพูด ผมก็ปล่อยแค่นั้นเอง
โอเคครับ ได้ครับ
เรื่องบัฟยังไงครับ
เรื่องบัฟก็แล้วแต่เลยครับคุณคิดว่า
แล้วแต่นี่คือแล้วแต่นี่คือยังไง
ผมได้หมดอยู่แล้วไง
ถ้าคุณเลือกที่จะบัฟสุดก็ไม่แน่ใจครับ ของผมไม่แน่ใจว่าจะ
เอางี้
ตามอารมณ์ใช่ไหมครับ
พี่บอกเลยดีกว่าครับ เรื่องบัฟอ่ะพี่ว่าบัฟไปเลยครับ แต่ก็อยู่ในกรอบเกณฑ์นะครับ ถ้าอันไหนเกินเลยก็ตามกฎประเทศง่ายดีครับ
เล่นเล่นสนุกก็ได้ครับ แล้วแต่ตาม
พี่ว่าบัฟพี่ว่าต้องบัฟนะ ถ้าถามพี่ถ้าสนุกอ่ะมันก็ต้องบัฟอยู่แล้วครับ แต่สุดท้ายเรามี limit ครับ อันไหนเกินเลยก็ตามกฎประเทศ แล้วตอนจบก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันขอโทษคุยกันพี่ว่ามันก็มันไปอีกแบบนึงนะ
ได้ครับ
เอาตามนี้นะครับทุกคนพรุ่งนี้ story นี้จะเริ่มตั้งแต่6 โมงนะครับ ทุกคนตรงนี้ต้องใส่ชุดแก๊งห้ามถอดนะครับแต่วันที่เล่นนะครับ ส่วนปลด limit จะเอา5หรือ7ครับพี่เลือกก่อนนะตอนนี้
เอางี้ดีกว่าพี่ผมขอเวลาเริ่มเป็น2 ทุ่มได้ไหมแล้วแบบวัด fight ใหญ่กัน fight แรกอ่ะเพราะว่าน่าสนุกดีอ่ะตั้งแต่6 โมงมาก็ตีกันกระปิดกระปอยอ่ะ
ไม่เล่นไง
ไอ้ดับต้องเลื่อนอยู่แล้วครับ ถ้า story ตรงนี้ต้องเลื่อน
ว่า
โอเคไหมครับ2 ทุ่ม
ก็ไม่ได้ได้เหมือนกันว่าซาเวต
2 ทุ่มได้ครับ
สนุกสนุกครับไม่มีอะไร
ครับสนุกสนุกครับเหมือนกัน
โอเคครับตามนี้นะครับนั้น2 ทุ่มนะครับ วันแรกใส่ชุดห้ามถอดนะครับยกวงเล็บว่าห้ามถอดนะครับ ส่วนที่ใครใส่ hood นะครับ อย่าไปเปลี่ยนนะ ลองเปลี่ยนนึกออกว่าที่เปลี่ยนแบบเปลี่ยนอะเปลี่ยนใส่หมวกอะนึกออกว่ามันจะเปลี่ยนเป็นเสื้ออื่น
ครับพี่
ถ้าอย่างเงี้ยได้ แต่บางตัวของคนอื่นอะมันจะเปลี่ยนเป็นเสื้ออื่นนึกออกไหมครับแต่เราของนั้นไม่ต้องเปลี่ยนเลยครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้
เปลี่ยนไม่ได้ครับ
แปลว่า
ไม่ได้
อย่างเรื่องอันนี้นะครับอย่างสุดท้ายแล้วอย่างผมลืมไปเลย เรื่องปลด limit เหรอครับ
เราจะเอากี่วันหรือ5 วันหรือ7 วันครับ อันนี้เราเลือกได้นะ
7 วันครับ7 วัน
ห้าไป
ห้า
7 วันครับ
7 วันครับ
อ่ะงั้น7ก็ได้ครับ แต่ข้อเสนอตามที่ผมบอกนะ
โอเคครับ
ตำรวจมันแน่นตลอดเวลาอยู่แล้ว ผมมองว่าไม่ปลดก็
เดี๋ยวพี่จะให้เบอร์มีหน่อยเดี๋ยวพี่ส่งสัญญาให้ครับ
พี่TC ครับ แล้วอย่างนี้คือเขาสอดสูตรแบบสอดสูตรปลอมตัวหนีได้ไหม
ไม่ได้ครับ
อ๋อใส่สูทแต่วันแรกโอเค
ตั้งแต่พรุ่งนี้ 2 ทุ่มเป็นต้นไปห้ามเปลี่ยนชุดเด็ดขาดครับ
ครับผมได้ครับ
ห้ามเปลี่ยนเด็ดขาดนะย้ำว่าเด็ดขาดนะครับโดนใบนะ เพราะว่าพี่จะประกาศเป็นกฎประเทศนะ อยากให้ทำกันที่คิดเลย
ได้ครับ
ครับ เดี๋ยวมินขอเบอร์
ขอเบอร์ติดต่อหน่อยค่ะ
ผมแล้วครับ
ไปออกไปเลยพี่
692230ครับ
อะไรนะคะ
692230ครับ
692230นะคะ
ครับ
ขอฝั่งซาเวทค่ะ
015960ครับ
ก็อยากให้อย่างเงี้ยเวลาเล่นอ่ะถ้าเกิดสมมติแบบว่า
ฝั่งซาเวขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับ
แบบว่า
เดี๋ยวจะส่งสัญญาให้นะคะทั้งคู่เลย
ไม่มีอะไรกันแล้วเนาะ
ไม่สนุกอะไรกับเราอ่ะ
แยกย้ายเลยครับเตรียมตัวได้เลยครับ
ขอบคุณทีครับขอบคุณทีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณซาเวทนะครับอย่าลืมข้อเสนอที่ผมบอกด้วยครับ ถ้าคุณแฟร์ผมก็แฟร์คุณนะครับ
มีรถปะ
กลับบ้านเดี๋ยวไม่ให้กลับบ้านก่อนเดี๋ยวไม่ให้กลับบ้านไป
ไม่มีรถ
ไปกลับบ้าน
หมดไป
ไปกลับบ้าน
โยโบโยโบ
โอ้
พี่บอลคุยว่าไงบ้างเนี่ย
นานมึง
มึงคุย
ย่อยก็ได้นะ
เออมึงคุย
คุยอะไรขนาดนั้น
ตอนแรก
เออมึงว่างแน่
รถมึงไปไหนเพื่อน
แล้วกูแม่งโดนลบอ่ะ
เออเดี๋ยวงั้นไปรถกูนะ
ต่อราคาโคตรนานอ่ะสุดท้ายเหลืออยู่แค่
โอเคบอลได้มาแค่แผลไปเลย
ไม่
เยอะเยอะค่า
ไม่
รถ
แล้ว
มึงฟังกูนะ
แบบนี้แหละมันก็ราคาอย่างนี้อยู่แล้ว
ที่กูคิดอย่างนี้เพราะอะไรก็อย่างที่บอกทีซีเขาก็มีหน้าที่คุมใช่ไหมถ้าเกิดเราทำอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเกิดทีซีปล่อยให้เล่นได้ แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งกูโดนเอซแล้วเขาปล่อยให้เล่นเหมือนกันนะกูแค่คิด
ก็ใช่
เฉย
ทำไมต้องเอแซอ่ะ
ก็ผมกลัวอยู่แก๊งเดียวอ่ะกลัวเอซกลัวเอเคอ่ะ
ไม่ต้องกลัวกูกลัวกูเฮียอะไรอย่างนั้นจบไง
ไม่หมายถึงว่าถ้าเกิดแบบว่าผมเอาหนักหนักสุดเนี้ยแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งผมโดนเหมือนกันก็คิดผมก็คิดว่าน่าจะได้เถียงเหมือนกันก็เลยเอาแบบนี้ก็ได้ตามที่
กลัวมึงหนักเหรอกลัวมึงหนักหรือไง
ไม่ครับพี่คิดไว้เฉยครับคิดไว้เฉย
ใช่ไอบอลถูกแล้วคือ ผมบอกมันว่าในกรณีถ้าเราจะเถียงกันนะพี่ผมปล่อยให้เถียงอยู่แล้ว แต่ถ้าเราเอาง่ายเล่นเอาสนุกอ่ะสุดท้ายเวลาแก๊งอื่นมาผมก็จะเอาแบบนี้เหมือนกัน
แล้วจบยังไงอ่ะ
ก็
40 15 ล้านครับเขาก็รับข้อเสนออยู่
อ๋อเอ้ยได้อยู่
ก็มันอยู่หนึ่งมันอ่ะ
ไปบอกว่า10 กว่าล้านได้กูได้ทำบ้าง
เพราะว่า1-1กันนะครับ1-1มันอุ้มยากอยู่แล้วบอลยังไงได้เล่นนานแน่นอนอ่ะเรื่องเนี้ย
แล้วเปิดวันไหนอ่ะเปิดวันไหนอ่ะ
วันพรุ่งนี้ครับวันพรุ่งนี้ครับพี่
เย้กูเห็นน้องกูเชิด
มาแต่งตัวไร้กินศพ
เท่านั้นแหละต้องกินนะค่านั้น10-20 ศพแล้วนะถ้ามึงไม่ได้นี่เป็นที่มึงนะ
40 ผมเอาเลย10พี่พันเดียว
ติดเก่งซะแล้วเฮีย
พี่มีรถสี่ไหมพี่ชาย
โม้กันแล้วติดโม้
รถสี่ไม่มีเลย
ไอ้บอสเบิกรถบอส
ไม่มีพี่มันลบอ่ะ
อ๋อรถสี่อ่ะ
มาเลย
ฟาร์มรถอะไรก็ได้
ทำไมอ่ะ
เกี่ยวมือ
รถฟาร์มรถอะไรก็ได้ที่พี่เป็นรถสี่อ่ะ
มีรถโง่คันนึงอ่ะ
แล้วถ้ามึงแพ้น้อง
พี่คิดว่าผมจะแพ้อ่ะพี่
แพ้ดิเหี้ยมันกาก
ไป
<laughs> พี่ก็รอดู
ไปไหมเจ๊ดารา
อยู่แล้วแหละไม่กูเล่นกูชนะอยู่แล้วแหละ
ผมก็ซ่อนเงินไว้เยอะอ่ะผมก็ซ่อน
ทำไมไม่เล่นยาวาบุตรอ่ะ
ผมมองว่า ถ้าเรามีข้อเสนออย่างนี้ไว้อ่ะผมว่าดีครับพี่ถ้าเกิด
จะจบง่ายนะบอลมึงตียาวๆเลยพี่อยากดู
วันหนึ่งผมถ้าผมโดนแบบ แก๊งใหญ่ทำแบบนี้เหมือนกันนะพี่ผม ไม่ใช่จุดยืนของผมมันไม่ใช่ว่าสู้ได้ทุกแก๊งอ่ะ
มึงเล่นสักเดือนหนึ่งนะ
ไม่ถึงหรอกไม่มีทางหรอก
อาทิตย์
ไม่ก็แบบเผาของให้เผาของ
ไม่เว้ย
ชอบของครับรถผมเอาไปนะพี่มาขึ้นมา
ช็อปต้องเข้าใจอย่างหนึ่งเว้ยเมื่อก่อนอ่ะที่เล่นเป็นเดือนได้เพราะมันไม่ได้มีการบังคับให้เข้ามาไฟเว้ย
ใช่แต่ทุกวันนี้เขาบังคับแบบคือมันไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งเปื่อยอ่ะพี่คือต้องเข้ามา
บังคับยังไง
เอาง่ายๆถ้าสมมติว่าช็อปตีกับพี่ใช่ไหมหรือตีกับบอลแล้วช็อปไม่เข้ามาช็อปโดนปรับเงินเลย
ไม่เข้ามาถึง 50% โดนปรับคูณแบบ
ไปเรื่อยๆอ่ะจนหมดตัว
เป็นร้อยล้านก็มีอ่ะพี่
ใช่
แตกอ่ะ มันขึ้นมาดิ3 ล้าน
อ๋อมีอย่างนี้ด้วย
ใช่คือถ้าตีก็ต้องตีอ่ะคือถ้าไม่ไหวก็ต้องยอมอ่ะมีสองอย่างเลย
เดี๋ยวไว้เจอกันครับพี่ไว้เจอกันครับ
ครับครับโชคดีครับโชคดี